สรุปให้ Podcast ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า The Little Book of Ikigai อิคิไก ความหมายของการมีชีวิตอยู่ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีวิธีในการอธิบายคำว่าอิคิไกในแบบที่แตกต่างจากเล่มอื่น ซึ่งเป็นแบบญี่ปุ่นแท้ก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการอธิบายที่ผสมผสานกลิ่นไอของความเป็นญี่ปุ่นอย่างถ่องแท้ ตัวอย่างต่างๆที่ยกขึ้นมาภายในเล่มนะคะ ก็คือวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นที่มีมาแต่เดิมหลายร้อยหลายพันปี ที่ถูกผสมผสานกลมกลืนไปกับโลกที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ใช้การอธิบายที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง คือเราสามารถอ่านผ่านๆแบบหนังสืออ่านเล่นทั่วไปได้ แต่ว่าการตีความความหมายนั้นนะคะ เป็นอีกเรื่อง ผู้อ่านแต่ละคนนะคะ ก็คงจะตีความหมายที่แตกต่างกันออกไป พอเรื่องมันเรียบง่าย บางคนอ่านแล้วก็อาจจะรู้สึกชอบในความลึกซึ้งของอิคิไกค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ อิคิแปลว่าชีวิต และไกแปลว่าเหตุผล อิคิไกจึงเป็นคำสั้นๆ แปลความหมายได้ว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย หรือเหตุผลในการใช้ชีวิตของคนเราค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดที่หนังสือเล่มนี้นะคะ พยายามย้ำบอกคนอ่านอยู่หลายรอบ คือคนเราทุกคนสามารถมีอิคิไกได้โดยไม่ต้องประสบความสำเร็จ เราแค่ต้องควานหาความหมายของสิ่งที่เราทำอยู่จนเจอค่ะ ซึ่งหลักในการพิจารณาถึงการมีอิคิไกในการใช้ชีวิตนะคะ ผู้เขียนคุณเคนโมงิ ซึ่งประกอบอาชีพนักประสาทวิทยาได้ระบุไว้ว่า อิคิไกนั้นมีเสาหลักอยู่ 5 อย่างค่ะ อย่างแรกการเริ่มต้นเล็กๆ อย่างที่ 2 การปลดปล่อยตัวเอง อย่างที่ 3 ความสอดคล้องและยั่งยืน อย่างที่ 4 ความสุขกับสิ่งเล็กๆ และอย่างที่ 5 การอยู่ตรงนี้ตอนนี้ค่ะ เริ่มที่หลักแรกนะคะ การเริ่มต้นเล็กๆ เราลองมาดูการพิจารณาการมีอิคิไกในการใช้ชีวิตของพ่อค้าซูชิจิโร่โอโนะกันค่ะ พ่อค้าซูชิผู้ต้องตื่นตั้งแต่ตีสองเพื่อไปเลือกซื้อปลาในตลาดสดทุกวัน ถ้าเขาตื่นสายนะคะ ปลาเนื้อดีจะถูกซื้อไปจนหมด เขาเลือกเนื้อปลาด้วยความละเมียดละไม เพื่อให้ซูชิที่ปั้นออกมาทุกคำมีคุณภาพ และถูกเติมเต็มด้วยจิตวิญญาณของเขา แต่ละขั้นตอนในการหั่นปลา แล่เนื้อปลา และปั้นข้าวปั้นซูชิหน้าปลาต่างๆ ต้องทำอย่างพิถีพิถัน จนแม้กระทั่งการนำไปเสิร์ฟลูกค้าที่มานั่งในร้านก็ต้องตั้งใจเสิร์ฟอย่างดีที่สุดค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะคะ คือ เขาทำอย่างนี้ทุกวันและทำอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้ว เหมือนว่าพ่อค้าซูชิคนนี้จะได้เริ่มต้นสิ่งเล็กๆ มาจากความชอบในการทำซูชิของตัวเอง และเขาได้ปลดปล่อยตัวเอง คือไม่ยึดติดว่าเขาเป็นใครมาก่อน เขาคิดแค่ว่าตอนนี้มีหน้าที่ในการทำซูชิก็ทำไป การปั้นซูชิของเขานะคะ มีความสอดคล้องและยั่งยืนกับสังคมและสิ่งแวดล้อม ซูชิของเขามีคุณค่าทั้งในเชิงความอร่อยและเชิงสุขภาพ แน่นอนว่าพ่อค้าซูชิคนนี้นะคะ เขามีความสุขกับสิ่งเล็กๆ นั่นคือการปั้นซูชิที่อยู่ตรงหน้า และเขาอยู่กับปัจจุบัน คือการอยู่ตรงนี้ตอนนี้ หรือที่หนังสือหลายๆเล่มนะคะ เรียกมันว่าเขาอยู่ในสภาวะลื่นไหลหรือ flow คือเขาจะถูกตัดขาดจากสิ่งรบกวนต่างๆของโลกภายนอก และใจจดใจจ่อมีสมาธิอยู่กับการปั้นซูชิตรงหน้าเพียงอย่างเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพ่อค้าซูชิคนนี้ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเขาจะมีคนดังระดับโลกมาเยี่ยมเยียนเขา เขาเพียงแค่รู้สึกแฮปปี้กับชีวิตทุกๆวันของเขาค่ะ แล้วในวันหนึ่งนะคะ อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา บารักโอบามา ก็มาเยี่ยมเยียนร้านซูชิแห่งนี้ และสิ่งที่เขาทำมันก็แค่การทำเหมือนที่เขาทำแบบเดิมที่เขาทำอยู่ทุกวันค่ะ คือไปซื้อปลาในตลาด หั่นเนื้อปลา ปั้นข้าวปั้น แค่นั้นค่ะ โอบามานะคะ ถึงขนาดเอ่ยชมว่าซูชิร้านของจิโร่เป็นซูชิที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยทานมาค่ะ ประการที่2ของอิคิไกคือการปลดปล่อยตัวเองค่ะ การเข้าถึงสภาวะการรับรู้ความสุขหรือสุขผัสสะโดยอิงกับเสาหลักต้นสุดท้ายคือการอยู่กับตรงนี้ตอนนี้ค่ะ ชาวญี่ปุ่นนะคะมีความละเอียดอ่อนและจริงจังกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ชั่วยามในชีวิตอย่างมากค่ะ เนื่องจากพวกเขามองว่ารสชาติของการสัมผัสความสุขเช่นนี้ อาจจะไม่เกิดซ้ำไม่เหมือนประสบการณ์ที่ได้รับผ่านภาพและเสียงที่เราอาจจะ หวนระลึกถึงหรือดูได้อีกนะคะ ความเชื่อเช่นนี้สะท้อนออกมาผ่านวัฒนธรรมอย่างเช่นเทศกาลชมดอกไม้ หรือการปลูกมัสเมลอนด้วยวิธี1ต้น1ลูก เพื่อรสชาติหรือความงดงามในระดับผัสสะสูงสุดที่ธรรมชาติจะส่งผ่านมาได้ สิ่งเหล่านี้นี่เองค่ะที่ทำให้ชั่วขณะนั้นของพวกเขากลายเป็นวินาทีของการค้นพบอิคิไก นับเป็นวินาทีเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เพราะถ้าผ่านตรงนี้ตอนนี้ไปทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ ประการที่3ความสอดคล้องและยั่งยืน เรื่องของความเชื่อที่หลากหลายมากมายของคนญี่ปุ่น ที่เรียกว่าคนญี่ปุ่นมีเทพเจ้า8ล้านองค์ คือมีความเชื่อที่มากมายหลากหลายแตกต่างกันมากค่ะ แต่คนญี่ปุ่นก็สามารถที่จะมีความสอดคล้องกลมกลืน หลอมรวมเป็นหนึ่ง และยังรักษาความเป็นปัจเจกบุคคลไว้ได้อย่างเหลือเชื่อค่ะ คือถ้ามองจากมุมคนนอก คนญี่ปุ่นดูเหมือนจะมีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันอย่างมาก แต่แท้จริงแล้ว ถ้าเราได้รู้จักคนญี่ปุ่นจริงๆ ในหนังสือนะคะ เขียนว่าแต่ละคนนั้นมีความเป็นปัจเจกบุคคล หรือมีความเชื่อและมีวิถีในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละคนอย่างมากค่ะ แต่เพราะทุกคนมีอิคิไก สังคมญี่ปุ่นจึงถูกพัฒนาขึ้นมาโดยมีความสอดคล้องและเป็นสังคมที่ยั่งยืนค่ะ ประการที่ 4 ความสุขกับสิ่งเล็กๆ ธรรมเนียมปฏิบัติในญี่ปุ่นนะคะ จะเริ่มต้นสิ่งแรกสุดยามเช้าด้วยประเพณีดั้งเดิมอย่างการดื่มชาเขียว แม้ปัจจุบันอาจจะมีกาแฟ ชาช็อกโกแลต ซึ่งทำให้เหมาะกับคนที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ ถ้าสร้างนิสัยในการทำสิ่งที่ชอบที่สุดเป็นสิ่งแรกตอนตื่นนอน หรืออย่างการเล่นโชกิหรือหมากรุกญี่ปุ่น ของพนักงานออฟฟิศที่รวมกลุ่มกันมาเล่นในทุกเช้าบนตู้รถไฟ ระหว่างการเดินทางไปทำงานค่ะ ประการที่ 5 การอยู่ตรงนี้ตอนนี้ เป็นการเชื่อมโยงกันกับข้อ 2 คือการปลดปล่อยตัวเองค่ะ จนเข้าสู่สภาวะลื่นไหลในการทำงาน ซึ่งก็คือการอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ใส่ใจกับสิ่งที่ทำตรงหน้ากับปัจจุบันอย่างใส่ใจ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องทำงานนานเท่าไหร่ คุณก็จะจดจ่อด้วยความสุขกับสิ่งที่ทำตรงหน้าและทำต่อไปค่ะ อิคิไกนะคะ มันคืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณสาละวนอยู่กับมันจนผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตคุณไปได้ แล้วสามารถกลับมาเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ในชีวิตของคุณได้ แล้ววันที่คุณหมดลมหายใจ คุณจะไม่เสียดายในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำค่ะ ขอให้ทุกคนค้นพบอิคิไกของตัวเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย